สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็พามาชมอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ที่พยายามปลูกแล้วก็ใช้เทคนิคของชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับ ในการปลูกเป็นทุเรียนดินเหนียวนะครับ คือผมอยู่ในเขตอำเภอสามพรานนะครับ ซึ่งเป็นเขต ใช้คำว่าติด กับจังหวัดนนทบุรีเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ลักษณะภูมิประเทศดินต่างๆ ก็ ค่อนข้างจะเหมือนกับชาวนนทบุรีนะครับ เป็นลุ่ม ที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ นี่นะครับ ก็หลังจากที่ต้นนี้นะครับ ทุเรียนต้นนี้จะเป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ผมไปซื้อกิ่งพันธุ์มานะครับ จากร้านค้าทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้ เทคนิคของชาวนนทบุรีคือใช้ต้นทองหลางนะครับ ในการเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ นี่นะครับต้นทองหลาง เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ต้นทองหลางนะครับ จะเป็นท่อนยาวๆนะครับ หลังจากที่ผมไปเอาขึ้นมาจากในสวนผมนะครับ แต่ว่าพอเป็นท่อนยาวปุ๊บเราก็ดูแลยากครับ เราเดินรดน้ำยาก แล้วก็ เอ่อมันเกะกะครับ ผมก็เลยใช้เลื่อยนะครับ เลื่อยให้เขาเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ พอเป็นท่อนเล็กๆปุ๊บเราก็บริหารจัดการง่ายนะครับ เอาวางไว้นะครับ ให้เขาเอ่อ ค่อยๆย่อยสลายลงไปนะครับเพื่อนๆ ซึ่งนะครับวันนี้ที่เราผมไม่อยู่ ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ กิ่งใบนี้นะครับ เป็นใบ ใบสุดท้ายที่เราซื้อมานะครับ แต่เมื่อเราใช้เทคนิคของชาวจังหวัดนนทบุรีนะครับ คือยกโคกนะครับ แล้วก็ ใช้ ปุ๋ยจากต้นทองหลางนะครับ ซึ่งเขาค่อนข้างจะ ย่อยสลายยุ่ยง่ายนะครับ เนี่ยครับ ก็ ไม่เท่าไหร่เนี่ยครับ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วก็อีกเทคนิคนึงนะครับ ก็คือ การปลูกนะครับ อย่ากลบดินจนมิดนะครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมก็คือเอ่อผมตัดรากบ้าง กลบดินจนถึงระดับนี้บ้าง ผลปรากฏว่าต้นทุเรียนเขาตายนะครับ พอมารอบนี้นะครับ ผมก็เลยเอาละ ไม่ตรงไม่ตัดรากอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ ค่อยๆปลูกลงไปเลยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือ ปลูกในลักษณะที่ให้ดินเดิมนะครับ ที่มากับถุงชำเนี่ยยังเอ่อยังเห็นอยู่เห็นอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ค่อยๆปลูกไปนะครับ แล้วก็เอา วัสดุที่อุ้มความชื้นก็คือพวกต้นทองหลางนะครับ ที่เขาจะเวลาเรารดน้ำไปเนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นน้ำหยดไหมครับเพื่อนๆ เขาเป็นพืชที่ดูดน้ำคล้ายๆฟองน้ำไว้นี่นี่นี่ครับ นี่เพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ พอเรารดน้ำไปเนี่ยความชื้นตรงนี้นะครับ ก็ยังคงอยู่ที่โคน ต้นทุเรียนของเรานะครับ ทำให้ที่ผมไม่อยู่ ยี่สิบสอง วันที่ ที่เล่าให้ฟังเมื่อคลิปก่อนนะครับ ไม่มีผลกระทบต่อต้นทุเรียนนะครับ บวกกับเราพรางแสงเพื่อลดการความร้อนนะครับ ด้วยสแลนนะครับ ทำให้ต้นทุเรียนไม่ได้รับผลกระทบในช่วงที่ผมไม่อยู่ ยี่สิบ วันเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเราพรางแสงแล้วปุ๊บ สิ่งที่สำคัญที่สองก็คือร่มเงาของต้นทองหลางที่ผมปลูก เอ่อ เตรียมไว้สำหรับการปลูกทุเรียนนะครับเนี่ย ทำให้เป็นเหมือนร่มชั้นที่หนึ่งนะครับ กรองแสง สมมุติว่ากรองแสงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอชั้นที่สองเป็นสแลนก็กรองแสงได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็รวมกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้แสงที่อยู่มาถึงต้น ต้นทุเรียนนะครับ ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วก็พอดีนะครับ คือไม่ ไม่ทึบเกินไปแล้วก็ไม่ เอ่อ ร้อนเกินไปนะครับ แล้วทำให้ดินที่ผมเตรียมไว้แล้วก็วัสดุปลูกที่เราเตรียมอะครับ เขา เอ่อ อุ้มน้ำนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นทองหลางที่เรา เราเอามานะครับ นี่คือต้นทองหลางถือว่าจะเป็นไม้ใหญ่ ใหญ่ไม้ใหญ่ครับ แต่ด้วยคุณสมบัติของเขาคือเขาค่อนข้างย่อยสลายเร็วนะครับ คือตอนทองหลางชุดนี้นะครับ เอ่อ ในสวนของผมปลูก เอ่อ พูนนะครับ แล้วก็ตัดทิ้งเพื่อจะปลูกต้นฝรั่ง ปรากฏว่า ตัดเมื่อเดือนประมาณมีนาของปี สองห้าหกสี่ นะครับ แล้วตอนนี้ครับ กุมภาของ สองห้าหกห้า นะครับ ยังไม่ครบหนึ่งปีนะครับ เขาก็ยุ่ยสลายแล้วครับ อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นไม้เนื้อนิ่มนะครับ ทำให้ค่อนข้างย่อยสลายง่ายนะครับ นี่เพื่อนๆนี่นะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ถึงเราไม่อยู่บ้านนะครับ ทุกต้นนะครับที่ผมปลูกไว้ตรงเตรียมพื้นที่ปลูกนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นกองต้นทองหลางทั้งนั้นเลยครับ แต่ผมย่อยสลายให้เขาเล็กลงจะได้เดินง่ายนะครับ อันนี้นะครับ ผมไม่อยู่ ยี่สิบสอง วัน แต่สิ่งที่ผมกลับมาปุ๊บ นี่ครับเพื่อนๆ ทุเรียนแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้นะครับ สแลน สแลนที่ช่วยพรางแสงนะครับ อันนี้ก็ข้างบนก็เป็นต้นกล้วยนะครับ นี่ต้นกล้วยทั่วไป แล้วก็ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆนะครับที่สนใจ แล้วก็มีใจรักในการกินทุเรียน แล้วก็อยากจะปลูกไว้เป็นต้นไม้ของเราที่บ้านนะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้นะครับ เทคนิคของชาวนนทบุรีก็คือ เอ่อ ปลูกแบบยกโคกนะครับ เพราะเราเป็นดินเหนียว สอง หาวัสดุที่เป็นธรรมชาติก็คือโดยเฉพาะต้นทองหลางนะครับ มาเป็นปุ๋ยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เขาย่อยสลายง่ายมากนะครับ นี่ แล้วนี่ครับทุกต้นนะครับผมก็จะปลูกเหมือนทุกกันนะครับ ก็คือไม่กลบดินมิดนะครับ เพื่อนๆยังเห็นร่องรอยของดินถุงที่เราซื้อมาตอนที่เป็นวัสดุปลูกของร้าน ร้าน ต้นไม้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ายังมีรากรออยู่ ผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาไปแล้วก็เดี๋ยว เราก็ให้เขาโตขึ้นมานะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เขาก็เริ่มแตกยอดทุกยอดทุกกิ่งที่มีนะครับ จะแตกยอดหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ถ้าสังเกตก็เขาก็แตกยอดหมดแล้วนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นวัสดุปลูกนะครับ ทองหลางนะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดี ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับ ลงทุนแค่ลงแรง ใช้คำว่าลงแรงนะครับ แบกขนย้ายเข้ามาแล้วก็มาเป็นวัสดุปลูกให้กับต้นทองหลางนะครับ นี่นะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ผมก็ <coughs> ถ้าสังเกตข้าง ข้างในต้นนี้ครับ เป็นต้นที่ผมล้อมไว้เนื่องจากว่าผมกลัวไก่จิกนะครับ แต่ปรากฏว่าไก่เขาก็ไม่จิกนะครับ ต้นอื่นก็ไม่ได้ล้อมนะครับ ล้อมต้นเดียวนะครับ พอไก่ไม่จิกปุ๊บ ก็เลยตอนแรกกะว่าจะเอาออกแต่ยังไม่มีเวลาเอาออกนะครับ เพราะว่าจะได้ดูรดน้ำง่าย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นต้นทองหลางผุๆที่ผมสับ แล้วก็โรยไว้ที่โคนนะครับ นี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมไม่อยู่ ยี่สิบสอง วันนะครับ เขาก็แตกสังเกตไหมครับ เห็น เห็นยอดอ่อนไหมครับ แล้วก็แตกยอดนะครับ ใบก็ยังเขียวดีนะครับ ความชื้นในดินก็ยังสูงอยู่นะครับ เป็น เอ่อ เพียงพอต่อความต้องการของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งเขาไม่ชอบดินแห้งนะครับ ดินร้อนเขาก็ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้วัสดุปลูกอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆ เป็นปุ๋ยที่ไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ แล้วก็หลัง เอ่อ จากที่ผมดูคลิปหลายๆคลิปแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับต้นทองหลางดูนะครับ หนึ่งเนี่ยครับ ผมอาจจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยทุเรียนเลย หรือดินตรงนี้อาจจะอุดมสมบูรณ์ไปอีกประมาณ ห้า ปีนะครับ เพราะว่าต้นทองหลางเขาค่อยๆย่อยสลายลงไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ ธาตุไนโตรเจนสำคัญต่างๆที่พืชต้องการก็ค่อยๆย่อยลงไปนะครับ บวกกับ นี่ครับ ต้นทองหลางสดนะครับ ก็คือต้นที่ยัง ยัง เอ่อ ยัง ยังไม่ตายนะครับ ใบเขานะครับ นี่เขาก็จะร่วงไปเรื่อยๆ นี่นะครับ พอร่วงไปเรื่อยๆ เขาก็จะเป็นปุ๋ยที่เติมไปลักษณะแบบเติมแบบธรรมชาติไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหมดสิ้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ทุกนี่ครับ ผมก็จะปลูกไว้ หกเจ็ด ต้นนะครับ ต้นทองหลาง เพื่อจะให้ใบเขาร่วงลงไปเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ ก็พาเพื่อนๆรับชมเท่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะลากันไปนะครับ นี่ครับ ต่อต้นทองหลางที่เราหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะครับ นี่นะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆ นี่ครับ ที่ผมมาอยู่ต้นนี้นะครับ แตกมาสามใบนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ครับ ก็ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ